ประโยชน์ของการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด เราจะได้ประโยชน์จาก ใบ กิ่งก้าน และเป็นการให้เขาเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ ปลูกให้หนาแน่นเข้าไว้ครับ จากต้นสูงลงมาหาต้นเตี้ยอย่างเช่นต้นแคลดหลั่นลงมาก็คือต้นกล้วย ต้นชะอม พริก มะเขือ ตะไคร้ กระชาย จากสูงลงมาเตี้ยเราจะได้ประโยชน์จากเขาครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้จะมาลองก้นหลุมก่อนปลูกมะเขือครับ ในสวนของเราถ้าเป็นไปได้หรือว่าเราไม่ได้ปลูกพืชผักเชิงเดี่ยวแล้วเราก็ควรปลูกพืชผักให้หลากหลายชนิดครับ ให้เต็มพื้นที่ของเรา จากชนิดสูงลงมาหาชนิดเตี้ย จำลองเหตุการณ์ให้เหมือนตามป่า ดินของเราจะได้อุดมสมบูรณ์ เมื่อพืชผักของเราหลากหลายชนิดแน่นอนครับว่าอินทรีย์วัตถุของเราก็ต้องมากตาม เมื่อใบหรือว่ากิ่งก้านของเขาร่วงหล่นลงมาเขาจะได้คลุมหน้าดินของเราไปในตัว แต่ต้นผักของเราชนิดไหนที่ต้นสูงที่สุด หรือว่าต้นดอกแคนั้นก็ไม่ควรปลูกใกล้กันจนเกินไปครับ ควรปลูกห่างกันประมาณ สิบห้า เมตร แต่กิ่งก้านของเขาก็ไม่ควรให้หนาแน่นจนเกินไปครับ ควรตัดแต่งกิ่งบ้าง เพื่อให้แสงแดดได้ส่องถึง พืชชนิดที่ต่ำกว่าครับ พืชผักชนิดไหนที่ต่ำลงมาก็ไม่ควรปลูกใกล้กันจนเกินไปครับ ก็ควรตัดแต่งกิ่งและจัดระเบียบให้เขาครับ ไม่ควรให้เขาเบียดเสียดกันจนเกินไป เมื่อวัตถุดิบหรือว่าอินทรีย์วัตถุในสวนของเรามากพอ เราจะหยิบจับหรือว่าใช้สอย หรือว่าจะใช้รองก้นหลุมก็จะง่ายครับ ที่ผมกำลังรองก้นหลุมอยู่นี้จะใช้เป็นต้นกล้วยกับ กิ่งและใบของดอกแคครับ กลบด้วยหน้าดินและยกให้สูงครับ เพื่อป้องกันน้ำฝนในช่วงฤดูฝน ที่ผมปลูกอยู่นี้จะอยู่ใกล้ต้นชะอมครับ ดังนั้นผมจะลอกหน้าดินของใต้ต้นชะอม เศษใบเศษกิ่งชะอมที่ผมตัดแต่งกิ่ง ผมจะกองรวมกันไว้ใต้ต้นชะอมครับ พวกเศษหญ้าเศษฟางเมื่อเขาย่อยสลายเขาก็จะได้เป็นปุ๋ย การยกร่องหรือว่าพูนดินก่อนปลูกนั้น เราจะได้ลอกหน้าดินและได้ธาตุอาหารที่ได้มาจากการย่อยสลายเศษซากพืชซากสัตว์ให้เขามาอยู่ใกล้รากของต้นมะเขือของเราให้ได้มากที่สุดครับ และป้องกันน้ำท่วมขัง ปักหลักผูกเชือกเพื่อไม่ให้ต้นมะเขือของเราโยกได้ครับ ต้นมะเขือของเราจะได้โตเร็วๆครับ นี่จะเป็นใบดอกแคที่เขาร่วงหล่นครับ จะมาคลุมรอบโคนต้นเขาไว้ นี่ก็จะเป็นใบตะไคร้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋สวนผักด้วยนะครับ คลิปนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ